พระราหูย้ายราศีนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะกลัวหรือวิตกกังวลนะครับสำหรับใครที่เป็นสายมูนะครับ กลัวพระราหูย้ายราศีนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็กลัวจะเจอเคราะห์กรรมหรือวิบากกรรมต่างๆนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ สิ่งที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยก็คือการกระทำที่ไม่ดีของเรานั่นเองนะครับ คนที่เกิดราศีเดียวกับเราเนี่ยแน่นอนฮะโลกใบนี้นะครับ มีคนเกิดราศีเดียวกับเราเป็นร้อยล้านคนนะครับ แน่นอนว่าแต่ละคนบางคนก็จะเจอสิ่งที่ดี บางคนก็จะเจอสิ่งที่กลางๆ บางคนก็จะเจอสิ่งที่แย่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือกรรมที่เราทำสิ่งที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าเราหมั่นทำกรรมดีนะครับ ลดเว้นกรรมชั่วนะครับ เมื่อพระราหูย้ายราศีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ต่อให้คุณเกิดราศีไหนนะครับ ก็ไม่มีใครช่วยคุณได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวกว่าพระราหูย้ายราศีเนี่ยคือกรรมของเรานะครับ ให้เราหมั่นคิดดีทำดีพูดดีนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดกับตัวเราครับ